คุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปคุยกับคุณชลธิศ สุรัสวดีอธิบดีกรมป่าไม้ที่จะลงพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ไปลุยภูทับเบิกกันต่อนะครับ ชนะ ดังนั้นวันนี้จะจะจะ
ครับ
ค่ะ
ตั้งหลักกันอย่างไรฮะจะตั้งหลักคิดกันใหม่อย่างไรฮะ
ค่ะ
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับเอ่อเพื่อให้เข้าใจตรงกันข้อแรกเลยเนี่ยทรัพยากรเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
นะครับประชากรทั้งหกสิบห้าล้านคนย่อมมีสิทธิ์ในการที่จะร่วมใช้ประโยชน์ดูแลรักษาป้องกันคงจะไม่ใช่เป็นเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนื่องจากมีมติคณะรัฐมนตรีเดิมเนี่ยคาไว้นะครับและเอ่อมีการที่ได้ใช้ประโยชน์ไปตามมติคณะรัฐมนตรีอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงมามองทิศทางว่าจะบริหารจัดการเชิงพื้นที่อย่างไร
ครับ
เพื่อให้เกิดความสมดุลและยั่งยืนนะครับ
อือหือครับ
นั่นก็หมายความว่าเอ่อด้านการท่องเที่ยวก็สามารถจะ
ครับ
ทำได้ในในในระดับที่
ครับ อือหือ
ไม่กระทบต่อระบบนิเวศ เอ่อประชากรประชาชนคนไม่ว่าจะเป็นคนเมืองชาวเขาก็สามารถที่จะใช้บริการด้านการท่องเที่ยวได้
ครับ ครับ ครับ
และซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นรากฐานของการเอ่อนำมาซึ่งเป็นต้นทุนของประเทศในเรื่องของรายได้ของที่เข้าประเทศนะครับ
ครับ ครับครับโอเคถ้างั้นผมจะจะสอบทานเป็นเป็นลำดับเป็นประเด็นประเด็นนะฮะ สี่หมื่นกว่าไร่ตรงภูทับเบิกยังเป็นที่ป่าตามกฎหมาย
ถูกต้องครับ
ใน สี่หมื่น กว่าไร่นั้นดั้งเดิมมติรัฐมนตรีให้กันออกมาเพื่อ ช่วยเหลือชาวเขานะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
วัตถุประสงค์ดั้งเดิมจริงๆก็คือจัดสรรที่ให้ชาวเขาได้มีที่ทำกินเนี่ยนะฮะ
เออเขาใช้คำว่าเพื่อการเกษตรกรรม
เพื่อการเกษตรกรรม
และใช้ และใช้ประโยชน์อย่างอื่นไอ้คำว่าอย่างอื่นเนี่ยคงต้อง
และใช้ประโยชน์นี่แหละ
อืม
คงต้องดูว่ากรมประชาสงเคราะห์คิดยังไง
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
ค่ะ
นะครับ
แสดงว่าทำเกษตรกรรมและประโยชน์อย่างอื่นคำว่าประโยชน์อย่างอื่นไม่เคยมีการทำนิยามให้มันชัดเจนว่า
ใช่ครับ อ่าซึ่งซึ่งซึ่งเป็นหน้าที่ของกรมพัฒนาสังคมตอนนี้
เอ่อมันขนาดไหนอย่างไร อ่า
ใช่ครับ
มันจึงกลายเป็นช่องโหว่ที่ชาวเขาบางกลุ่มบางส่วนก็เอามาทำรีสอร์ทประมาณนี้
ครับ
แล้วมันก็เกิดการลามระบาดกันไปทั่ว
ครับ
ทีนี้คำว่าประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยกรมพัฒนาสังคมเนี่ยเขายังไม่ได้ให้ความเห็นมาเป็นทางการใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขนาดไหนอย่างไรที่เรียกว่าประโยชน์อย่างอื่นนะฮะ
เออผมว่าผมดูเจตนารมณ์และดูจากบริบทที่ทำนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วคำเนี้ยเขาเขียนไว้เพื่ออาจจะมีเอ่อการใช้ประโยชน์เช่นแน่นอนอยู่แล้วเรามีทำการเกษตรกรรมมันต้องอาจจะต้องมีลานพื้นที่อเนกประสงค์มีวัดมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ในลักษณะคือไม่
ส่วนประกอบอื่น ๆ
อืมอืม
ไม่ใช่เพื่อการค้าไม่ได้เน้นไว้เพื่อที่จะคือสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีรีสอร์ทผุดเหมือน
อืม เป็น
ครับ
ปัจจุบัน
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้ที่ต้องนึกถึงย้อนกลับไปเมื่อปีศูนย์เก้าเ
อ๋อเข้าใจเข้าใจอ๋อ
อืม
พราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คำว่าใช้ประโยชน์อย่างอื่นเขาคงไม่ได้หมายถึงว่าสร้างโรงแรม
เข้าใจ
อืม ไม่ได้
อืม
นะครับตึกสิบชั้น
ทำเชิงพาณิชย์อืม
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งตรงเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันอยู่ที่เจตนารมณ์
เข้าใจเข้าใจ ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นหัวใจของเจตนารมณ์เนี่ยต้องไม่ขัดต่อเรื่องของความยั่งยืนระบบนิเวศ
ครับ อืม โอเคครับ
อืม
จึงจึงต้องเอามา
ครับ
มันเป็นเหมือนกับเส้นสองเส้นนะครับที่ต้องมาตัดกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ความสมดุลเนี่ยของยั่งยืนเนี่ย
ครับ
มันก็เปรียบเสมือนกับเราน้อมนำหลักของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้
ครับ โอเคอือหือ
อืม
นะครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่ให้ใช้แ
โอเคครับ
ค่ะ
ต่ใช้อย่างไรเพื่อให้ลูกหลานได้ใช้ต่อไป
ครับครับ ครับทีนี้ทีนี้ทีนี้
อืม
จำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้ใช่ไหมครับชาวเขาที่ได้รับจัดสรร
อันนี้แน่นอน
ให้เข้าไปทำกิน
อันนี้แน่นอน อันนี้แน่นอนครับ
จำหน่ายจ่ายโอนไม่ได้
อันนี้แน่นอนครับ
ให้เช่าก็ไม่ได้
ไม่ได้ก็เป็นเป็นเป็น
ให้เช่า
ให้เช่าได้ไหมฮะ
บริบท
เออ
เออ
เขายังเป็นเจ้าของอยู่แต่ไปให้เช่าทำรีสอร์ทกับนายทุน
เขาให้เช่าทำรีสอร์ทเออมันจะมีประเด็นนี้อยู่
เออ
อันนี้ไม่ได้แน่นอนครับ
ให้เช่าก็ไม่ได้
เช่าก็ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้แน่นอนเพราะว่า
ทำรีสอร์ทน่าจะไม่ใช่เจตนารมณ์ไปให้เช่าต่อก็น่าจะไม่ใช่เจตนารมณ์
คือผมเรียนอย่างนี้นะครับ
ฮะ
เออวันนี้เราเราร่วมมือกันระหว่างสามหน่วยงาน
อืม
ค่ะ
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เอง
อือ
อืม
นะครับทางกรมพัฒนาสังคมโดยเอ่อผมก็ได้พูดคุยกับท่านปลัดไมตรี
หือ อือหืออือหือ
นะครับ ในเรื่องของบริบทของกรมพัฒนาสังคมและกระทรวงพัฒนาสังคมเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ อือหือ
และและในส่วนของกรมไม้ก็เป็นว่าสามปาร์ตี้เนี่ย
อืม
เราจะต้องมาวางแผน
ครับ
นะครับผมผมเรียนอย่างนี้เราต้องมาวางแผน เราต้องต้องปักธงก่อนอยากเห็นอะไรเกิดขึ้นในอนาคต
ครับ ครับ ครับ
แล้วเดินไปตาม roadmap
ครับ
นะครับซึ่งใน roadmap เบื้องต้นเนี่ยกรมพัฒนาสังคมเนี่ยจะไปทำ
ครับ
master plan ก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับในเวลาเดียวกันเมื่อตกลงกันมหาดไทยท่านผู้ว่าราชการก็ให้ความกรุณา
อือหือ ครับ
นะครับเพื่อที่จะไปประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจกับชุมชน
ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของกรมป่าไม้เราแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ ครับ
ถ้าพบการกระทำผิดเราจะต้องดำเนินคดีในฐานะที่เราเป็นผู้พิทักษ์ทรัพย์
ครับ ครับ
ค่ะ
อืมอืมอืม
เราก็จะมาทำงานร่วมกันฝ่ายเป็นฝ่ายคิดเรื่องการพัฒนา
อืม ครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ดูแลประชาชนอีกฝ่ายหนึ่งก็ป้องกันไม่ให้เกิดการขยายตัว
ครับ ครับ
เพราะอย่าลืมว่า
ค่ะ
โอเค <laughs> มีปัญหาเรื่องเวลาอีกแล้ว
ใช่ล่ะ
กดดันจริงๆ
อืม
กดดันจริงๆด้วยความเคารพฮะเมื่อสักครู่คุณชลธิศอธิบดีกรมป่าไม้พูดถึงรถแมพอยากจะเห็นภูทับเบิกเป็นอย่างไรเป็นหน้าที่ของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการต้องไปทำรถแมพ
อืม ค่ะ
ประทานโทษจนป่านนี้นาทีนี้
เห็นหรือยัง
ยังมาพูดกันด้วยเรื่องของรถแมพ
โรดแมพอยู่อีกหรือ
ไม่เข้าใจ
อืม
ไม่เข้าใจ
ค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมอยากให้ปิดท้ายด้วยอะไรที่ที่มันเป็นภาพประวัติศาสตร์
อ่า
คงได้เห็นกันครั้งสุดท้ายแล้วก็จบแล้วล่ะ
อืม น่าจะเป็นเช่นนั้น
นะ นะ
ภาพอะไรคะ
เอาภาพนี้ก่อนไหม
อืม
เอาล่อมันดิบๆเงี้ยเอาภาพนี้
อืม หมอหยองกับนายกลุงตู่
เห็นนะ
อืม ก็น่าจะเป็น
เป็นภาพประวัติศาสตร์นะ
ภาพประวัติศาสตร์ภาพสุดท้ายของหมอหยองแล้วล่ะ
ใช่ไหม
กับนายกลุงตู่
นึกสิครับหมอหยองเข้าไปต้องใช้คำว่าคลอเคลียร์นายก
อืม สนิทมาก
ลุงตู่มือขวาโอบเอว
ค่ะ มือซ้าย
เอาเอาหน้าไปซบไหล่
อืม
อีกมือหนึ่งก็จับอีกมือหนึ่ง
ค่ะ
ของนายก
แม่ดูละเอียด ดูละเอียดจริงๆ
เรื่องนี้
รูปนี้ก็เป็นหมอหยองเหมือนกันถ่ายกับผู้บริหารบริษัท King Power นะคะ
ไม่ใช่ผู้บริหารอย่างเดียวเจ้าของ
เจ้าของเลยล่ะค่ะ คุณวิชัยนะคะ ศรีวัฒนประภา แล้วก็มีคุณ
อ่า จุลจิตบุญเกตแล้วก็มีลูกชายชื่ออัยวัฒน์มั้งใช่ไหม
จุลจิตบุญยเกตนะคะประธานบอร์ด ใช่ค่ะ
นะฮะนะฮะ
ถ่ายรูปกับ
ที่จริงมีอีกรูปหนึ่งนะมีอีกรูปหนึ่งรูปของเลขาอาร์ตอ่ะ
ผู้บริหาร อืม
<laughs> เอาละครับ
วันนี้
สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ